สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ming River of Blood นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World เอ็ม เอ็ม โอ ที่นะตอนนี้ทางค่ายเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วทั้ง Android และ iOS นะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูอาชีพภายในเกมกันบ้างนะคือช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าอ่ามันเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับบอกกันทุกคลิปนะว่าเกมมือถือมันยังออกน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาพักพักผ่อนกันนะครับพักผ่อนกันนะครับนะ อันนี้ก็มาดูนะครับอาชีพเนาะ ไอ้ แบบนี้นะครับอาชีพแรกเนาะทวนนะครับ แต่มันเลือกเพศไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราซ่อนตัวนั้นไปก่อนอ๋อเลือกได้เลือกได้เลือกได้นะครับ แล้วก็ทหารม้าเหรอเมื่อกี้มันขี่ม้ามานี่ <laughs> โอเคใช้ไอตัวอาวุธแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนักดาบนะครับ คือทำ cutscene มาดูแบบเวอร์วังนะเอ้ย จริงๆว่าคิดว่าเออหมัดเมาซะละ นี่ครับจอมดาบแบบเมาๆนะ อันนี้กระบี่ ใช่ไหม skip ดิ โอเค เลือกตัวละครผู้ชายผู้หญิงได้นะครับแน่นอนเนาะแล้วก็อันนี้อาวุธนะครับ นี่เป็นเวทนะ อาวุธปืนนั่นแหละ โอ้โห เฮ้ยแน่นอนจริงๆเลยนะครับ damage แบบจัดเต็มนะเราเล่นไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ตัวนี้นะครับเอ้ยมัน มันใช่นักธนูเหรอ ทำไมมันดูขี่หุ่น นี่แต่เราเล่นนักธนูตัวนี้เนาะ นะแล้วก็ทำการเออเลือก preset นะครับเดี๋ยวผมทำการ สุ่มๆเลือกเอาแล้วกันนะครับจริงสามารถปรับแต่งหน้าตาอะไรพวกนี้ปรับได้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนจะหมุนจอไม่ได้นะ อันนี้ขัดใจมากเลยไม่ค่อยชอบเกมที่ เอ่อมันล็อกไอตัว control นะครับที่เวลาหมุนจออะไรแบบนี้นะครับ นี่ skip ด้านขวาบนเลยนะครับ ก็
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เฮ้ยเกมมันเปิดในไทยแล้วนะ ping มันเซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนว่า มันมีให้เราปรับภาษาไทยไหม อืมอันมีแค่สวิตช์ตัวละคร น่าจะไม่มีภาษาไทยมั้ง น่าจะไม่มีนะครับ นี่ skill มาครับ แบบจัดเต็ม ชึบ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  มันค่อนข้าง ping นะ ไม่ได้ ping แบบธรรมดา ping มากด้วยนะ <laughs> ping แบบมากเลย ตอนสร้างตัวละครยังไม่เป็นนะครับ พอเข้ามาในเกมนะครับ หลุดอ่าช่วงสร้างตัวมาแล้วนะครับ พอมาเล่นจริงๆอะไรแบบนี้ค่อนข้าง ping นะครับ skill ปลดล็อกมาละ อ่ะโอเคไปเลย ดี พี เอส แบบจัดเต็มครับ มาดิ เจอ เจอเข้าไปหน่อย เจอเข้าไปหน่อย เรียบร้อยนะ หนีไปเลยดิ ไม่ต้องตามครับ ไม่ต้องตาม อ่ะ ตามไหมนะ เกมก็คือพอเล่นได้ แต่ว่ามัน ping มันเยอะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่านะครับ เน็ตผมก็ปกติดีนะ ความเร็วปกติดี อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเกมเซิร์ฟเวอร์นอกอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เลยไม่ work เท่าไหร่ เราไม่ต้องอทำการ dash หลบอะไรเลยนะครับ เรายืนชนไปเลยนะครับ เราเป็น ดี พี เอส แบบสายแท้ง <laughs> ผมก็ว่าไป คือมันมันเป็นช่วงแรกอ่ะ มันยืนอยู่กับที่ก็ได้ มันสู้ได้อยู่แล้วนะครับนะ มันไม่ใช่เนื้อเรื่องที่แบบใน dungeon ที่ผู้เล่นต้องหลบบ้างนะครับ ไม่งั้น เอช พี จะหมด โดน damage เยอะๆ เนี่ย ไปต่อครับ นะ ดูครับ skill unlock แล้ว เนี่ย โดนเข้าไปหนึ่งกระบวนท่าครับ หนึ่งกระบวนท่าครับ โอ้ย โดน โอ้ย โดน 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 นี่แน่ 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 เฮ้ย อันนี้ เจ็บนะเนี่ย นี่ นี่ พอเลเวลยี่สิบสาม เราเลเวลหกสามารถตีตัวเลเวลยี่สิบสามได้ ใช่เหรอวะ <laughs> ใช่เหรอ มันจะโหดไปนะ เออ เกมค่อนข้างมีปัญหาเรื่อง ping นะครับ แต่คนอื่นต้องลอง test ดูนะ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะเป็นแบบผมเป็นหรือเปล่านะครับ มีการขี่ม้า มุมมองในเกมมันเป็น Bird Eye View ด้านบนนะครับ มีม้ามาละ โอเค นี่ครับ มีน่าจะมีเครื่องร่อนด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นในตัว cutscene เมื่อกี้นะครับ มีผู้เล่นเข้ามาเล่นเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่า performance อ่า animation ต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างกับเกมที่มีอยู่ในตลาดนะตอนนี้นะครับ โอเคไปเลยนะครับ มีภารกิจอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีเนาะ เดี๋ยวก็จะมี auto มาให้เราได้เล่นนะครับ อันนี้เราก็โจมตีไปเองก่อน โจมตีไปก่อน เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมี auto นะครับ ไม่ต้องกลัว มันเป็น auto เอ็ม เอ็ม โอ อยู่แล้วนะครับผม ช่วยได้แล้วไม่นาง ไปต่อครับ ไปต่อ พลังมันขึ้นรัวๆเลย มีกาชาด้วยนะครับนะ ก็น่าจะเป็นกาชาที่แบบเป็นคู่หูนะ เขาให้เราหนึ่ง summon เองเหรอ โอเค นี่ครับ คู่หูเนาะ มีทั้งหมด สาม ตัวละคร เป็น main คู่หู แล้วก็ผู้ช่วยอีกหนึ่ง โอเค <coughs> คู่หูนะตามมา ตามมาไอ้คู่หู <laughs> นี่ อ่า ประมาณนึงแล้วนะครับ ไม่ต้องเล่นอะไรมากมาย เล่นตาม quest ด้านซ้ายบนได้อย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ออกจาก safe zone มาแล้ว skip เลย อันนี้คือโคตรดีนะครับ เนี่ยมี auto มาละ auto มาแล้วนะครับ อันนี้คือสบายแล้ว คือผู้เล่นแค่กด quest นะครับ มี auto ช่วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง ping นะ ถ้าดูด้านซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้ ping ขึ้นไปสามร้อยกว่าแล้ว มันไม่เคยเขียวเลย <laughs> โดนครับ โดน ลุมกันหน่อยซิ แต่ระบบ auto ของตัวละครนะครับ มันไม่หลบให้นะ มันก็ยืนบวกที่เรายืนบวกนั่นแหละท่านผู้ชม มีสองร้อยแล้ว ping หกร้อย <laughs> จริงๆตัวละครอาจจะสำเร็จภารกิจไปแล้วก็ได้นะครับ แต่มีปัญหาเรื่อง ping มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค <coughs> อ่า มี challenge อะไรเกี่ยวกับการทำ quest มีมังกรด้วยเหรอ <coughs> อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ อ่า ไต่หอคอยที่เป็น dungeon ภารกิจนะครับ เป็น challenge ต่างๆที่เขาให้เราเล่นเนาะ เราก็จะได้พวกของรางวัลต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไต่ได้เรื่อยๆนะครับ มันก็มีเวลาของมันอยู่ นะ อัพดาวเหรอ โอเค ทำการอัพดาวให้ตัวละครเนาะ skip ได้เลย โอ้โห พี่ขายเก่งมากเลย โปรโมชั่นขึ้นมาทุกๆ สองถึงสาม นาที <laughs> ขึ้นมาโหดเกิน นี่รับภารกิจนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอาตัวละครไปฟาร์มเนาะ เราก็จะได้ของรางวัล โอเค นะ ส่งตัวละครไปฟาร์มอีก เป็นเหมือน fast travel ในการฟาร์มนะครับ ก็สรุปนะครับ การเล่นของเกมนี้นะครับ เล่นด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ จะเป็นตัว quest ตัวภารกิจที่ผู้เล่นจะสามารถเล่นได้เนาะ แล้วก็ทางด้านขวานี้นะครับ ก็จะมี อ่า challenge ในการไต่หอคอยต่างๆนะครับ เป็นชั้นนะนะ แล้วก็พวกเมนูนะครับ เดี๋ยวจะมีพวก อ่า สัตว์เลี้ยงนะครับ artifact ต่างๆ ก็มีนะครับ แล้วก็พวก soul stone อะไรแบบนี้ก็มี ก็มีระบบกิลด์นะครับ โซเชียลเกี่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็มาด้วยเช่นกันนั่นเองท่านผู้ชมครับผม ที่เหลือก็ต้องรอดูกันนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ